ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะ อุทกภัยกับประเทศไทยเนี่ยก็เกิดซ้ำวนไปวนมานะคะ บางปีก็เยอะหลายพื้นที่หลายจังหวัด บางปีก็ถ้าแล้งก็เออน้อยหน่อย แต่ไงก็ตามเป็นพันธกิจและก็เป็นภารกิจของมูลนิธิอาสาเพื่อนพายามยากสภากาชาดไทยค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ ก็เป็นผู้ที่จัดการดูแลป้องกันลงพื้นที่ทำหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้ต้องขอต้อนรับผู้จัดการนะคะ กรรมการและผู้จัดการมูลนิธิอาสาเพื่อนพายามยากสภากาชาดไทย คุณฐิติวัฒน์ ว่องวรรณกุล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงคะตอนนี้ป้องกันเฝ้าระวังทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดปีนี้
ครับ ครับ เอ่อ จริงๆ คนอาจจะไม่เห็นภาพเพื่อนพึ่งพาในช่วงที่ไม่มี ไม่มีน้ำท่วมแต่จริงๆ
ค่ะ
แล้วเราทำงานตลอดทั้งปี
อ๋อค่ะ
นะครับ เอ่อ หนึ่งในภารกิจที่สำคัญคือการป้องกันและการเฝ้าระวัง
ค่ะ
ตรงนี้เป็นพระนโยบายขององค์ประธาน คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
ค่ะ
ที่ทรงมีรับสั่งไว้ว่าถ้ามีการป้องกันที่ดี การเฝ้าระวังที่ดี ก็จะลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินได้
ค่ะ
นะครับ มูลนิธิก็ดำเนินตามพระนโยบายของพระองค์ท่าน
ค่ะ
เราก็ได้มีการลงพื้นที่เพื่อเป็นการเตรียมการก่อนที่จะเกิดอุทกภัย
ค่ะ แล้วเราเลือกพื้นที่ยังไงคะ เลือกพื้นที่ที่เคยเกิดมาแล้ว
ครับ
หรือพื้นที่ที่เราคาดว่าจะเกิด
ใช่ครับ ก็จะมีทั้งสองประเด็นนะสองประการอย่างที่คุณสายสมบอก
ค่ะ
อันแรกก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยบ่อย
ค่ะ
กับอีกอันนึงก็จะเป็นพื้นที่ที่ดูแล้วมันจะเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัย
ค่ะ
เช่นมันโดยปกติแล้วประเทศไทยก็จะมีในช่วงร่องมรสุมพัดผ่านในช่วงแต่ละเดือนไป
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะเป็นไซเคิลของแต่ประเทศ
ค่ะ
ในประเทศไทยนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยมันก็ฝนก็เตรียมจะเกิดขึ้นในพวกภาคเหนือภาคอีสาน
ค่ะ
เราก็ลงไปพื้นที่ในบริเวณแถวนั้นเพื่อไปทำการป้องกันและการเฝ้าระวัง
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่เราไปทำมาล่าสุดเมื่อที่ประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือการไปทำเหมือง การไปทำลอกลำเหมือง
ค่ะ
แล้วก็ไปทำฝายที่ป่าต้นน้ำ
ค่ะ จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดน่านครับ จังหวัดน่านเพราะว่า
อ๋อ อันนั้นน้ำท่วมประจำเหรอคะ
น้ำมันจะเกิดน้ำหลากครับเพราะว่าในภูมิประเทศเขาเนี่ยเป็นที่ราบสูง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีภูเขาที่เป็นป่าหัวโล้นเนี่ยพอน้ำมามันก็จะเกิดน้ำหลาก
อืม
แล้วเราก็ต้องไปเตรียมการในการที่จะลดปัญหาที่เกิดขึ้น คือการไปทำฝายต้นน้ำ
ค่ะ
ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง บางคนอาจจะรู้จักฝายแต่ว่าฝายนั้นมีประโยชน์ยังไง มันเป็นการชะลอน้ำครับคุณสายสมคือ
ค่ะ เพราะไม่งั้นมันมาตูมเดียวเลยค่ะ
ถูกต้องครับถ้ามันลงมาทีเดียวปั๊บเนี่ยบ้านเรือน อย่าลืมว่ามวลน้ำที่มารวมรวมกันเยอะๆเนี่ยมันสามารถทำลายล้างบ้านเรือนประชาชนได้เลยตรงนั้นได้เลย
แล้วเอ่อพื้นที่ที่ทำฝายก็ต้องเป็นไหล่เขาหรือไง
ใช่ครับ ก็ไปทำบนเขา
อ๋อค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ เอ่อเราต้องดูบริบทว่าตรงนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยการทำฝายเนี่ยมันนอกจากเรื่องของการชะลอน้ำแล้วเนี่ยมันยังเป็นการทำให้ป่าชุ่มชื้นด้วยฟื้นฟูป่ากลับมา
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าน้ำที่มันไหลมาเนี่ยพอมันมีการชะลอปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นในบริเวณนั้น
ค่ะ
ต้นไม้มันก็เติบโตขึ้น
ตรงเนี้ยค่ะเราต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะเขาจะมีชีวิตวิถีชีวิตอย่างปกติของเขา ทีนี้ถ้าเราต้องมาเปลี่ยนตรงเนี้ย เอ้ย ที่ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนไปทำฝายเนี่ย เราได้รับความร่วมมือไหมคะ หรือว่าต้องไป ไปขอแบ่งที่ หรือว่าเขาต้องยอมอนุญาตให้เราใช้ที่
จริงๆตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ของกรมอุทยานและกรมป่าไม
อ๋อค่ะ
้
ค่ะ
แต่ว่าฝายที่เราไปทำเนี่ยมันเป็นกึ่งถาวรเพราะฉะนั้นเนี่ยได้รับการอนุญาตไม่ได้เป็นข้อข้อห้ามว่าทำฝายชนิดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญคือเรื่องของชุมชนนี่แหละ
ใช่
คือเราต้องให้เขาเข้าใจก่อนและตระหนักว่าสิ่งสำคัญของการดูแลรักษาทรัพยากรเนี่ย
ค่ะ
มันมีความสำคัญกับชีวิตเขามากถ้าคุณไม่มีตรงนี้ขึ้นมาสมมุติเราไม่ได้ทำฝายตรงนี้เวลามันเกิดเหตุขึ้นมาจะได้รับผลกระทบอย่างไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการไปทำความเข้าใจกับเขาแล้วการที่เขาตระหนักรู้ว่าเขามีความจำเป็นต้องทำเขาเลยมาเป็นแรงในการช่วยกันทำกับพวกเรา
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าประทับใจก็คือว่าทาง จังหวัดน่านเองเนี่ยเป็นหนึ่งในแปดจังหวัดที่ใช้ภูมิปัญญาล้านนาในการจัดการน้ำซึ่งในอดีตนะตั้งแต่สมัยพระเจ้ามังรายเนี่ยก็มีการตรากฎหมายไว้ในสมัยก่อนซึ่งมันจะทำให้ทุกคนมีหน้าที่ตระหนักรู้ในหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วว่าทุกคนต้องดูแลทรัพยากรของตัวเองเช่นลำเหมืองฝายพวกนี้มีความจำเป็นสำหรับชีวิตเขามากเพราะว่าพอไม่มีน้ำปั๊บเขาไม่สามารถจะทำนาต่อได้
ค่ะ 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 อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไปทำฝายกันฝายเนี่ย
ยาวเท่าไรคะ?
เอ่อทั้งหมดมีมีอยู่สิบฝาย
อืม
นะครับก็ทำตามร่องน้ำซึ่งระยะห่างของเมตรก็ประมาณสักสองเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับ สองถึงสาม
ค่ะ
เมตรก็ร่วมร่วมกันกับเจ้าหน้าที่มูลที่เพื่อนพึ่งพา มีเอ่อกรมอุทยานที่มาร่วมด้วยนะครับมีทางนายอำเภอส่งคนมามีทางจิตอาสาแล้วก็ประชาชนในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเราเป็นที่ถาวรหรือว่าเป็นชั่วคราวที่ทำ
เป็นชั่วคราวมันเป็นกึ่งถาวรแต่ว่าต้องมีการเข้าไปดูแลบ่อยๆคือ
โดยใช้วัสดุอะไรคะ?
ธรรมชาติเลยครับก็แต่ว่าเราก็จะเอากระสอบไป
อ๋อ ค่ะ
ใช้จอบไปขุดดินในบริเวณนั้นเพื่อมาใส่ในกระสอบนะครับใช้ไม้ไผ่เอามาสานเอามาขัดไว้เพื่อเพื่อเป็นการชะลอน้ำ
ลดลดปะทะ แรงปะทะของน้ำ
ใช่ลดปะทะแรงน้ำ
แล้ว เอ่อ ต้องใช้งบประมาณเยอะไหมคะ?
ไม่เยอะครับก็จริงๆตรงนี้ใช้งบประมาณไม่เยอะเลยแล้วก็ได้รับแรงสนับสนุนจากชาวบ้านมาช่วยด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องค่าแรงค่าอะไรเราไม่ต้องเสียอะไรเลย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วยังมีพื้นที่ต่อ ๆ ไปไหมคะที่เราจะต้องทำอย่างเงี้ย?
ยังมีพื้นที่ต่อต่อไปในจริงๆแล้วเนี่ยในภาคเหนือภาคอีสานหลายๆพื้นที่เนี่ย
สุโขทัย
อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> นั่นก็ท่วมประจำ
ศรีสัชนาลัยอะไรนะแฟนเก่า
<laughs> นั่นก็ท่วมประจำเลยครับต้องดูบริบทของพื้นที่ว่าตรงไหนที่มันทำแล้วมันจะไม่เกิดปัญหาแล้วมันทำให้ป่ามันชุ่มชื้นด้วยจริงๆนอกเหนือจากการทำฝายแล้วเนี่ยพวกเรายังเป็นลอกลำเหมืองด้วยคุณสายสม
แฟนเก่า ค่ะ ค่ะ
ในอดีตเนี่ยลำเหมืองเป็นหัวใจสำคัญเป็นเหมือน หลอดเลือดในการเลี้ยงชีวิตของคนเหนือกันเลยเพราะว่า
ค่ะ
ลำเหมืองเนี่ยได้น้ำมาจากเหมืองใหญ่เหมืองหลวงนะครับแล้วก็ผ่านลำเหมืองเล็กๆมาผ่านเขาเรียกแต่ตางอะไรอย่างเงี้ยศัพท์ทางเหนือที่จะเข้าไปสู่นาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลำเหมืองไม่สะอาดมีวัชพืชพวกนี้น้ำมาปั๊บมันก็เก็บไม่ได้อ่าเน่าด้วยแล้วบางทีมันพอมันตื้นเขินไม่ได้ลอกปั๊บเนี่ยน้ำมันก็ไปหมดไม่มีที่เก็บเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาทำกันอยู่แล้วหนึ่งในนั้นคือเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพา
ค่ะ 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 เน่า ค่ะ อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมดสิบเก้าแห่ง
ค่ะ
นะครับที่เราไปทำที่จังหวัดน่านเนี่ยเป็นหนึ่งแห่ง ซึ่งตรงนี้เขาทำในส่วนของการ ลอกลำเหมืองในทุกๆปี
ค่ะ
เราก็ไปให้กำลังใจเขาเราไปทำกิจกรรมร่วมกับเขาเพื่อไปรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องการอะไร
มันจะลึกสักเท่าไรคะ หลังจากที่เราลอกแล้วอะที่ ที่สามารถจะอยู่ได้อย่างปลอดภัย
อืม จริงๆก็ท่วมท่วมหัวนะคือส่วนไอ้วัชพืชเนี่ยบางที่เนี่ยเขาจะดานด้วยคอนกรีตซึ่งตรงนั้นถ้ามันดานด้วยคอนกรีตแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อา อา ๆ
แต่ถ้าบางที่ที่มันยังเป็นดินนะครับ
อา มันก็จะไหลมาทะลักทลาย
โอ้มันก็ มันก็มันก็ต้นไม้เต็มไปหมดเลยต้องไปถางต้องไปอะไรเต็มหมดเลยเนี่ยครับไปลอกแบบว่า
ค่ะ
ยืนกันเนี่ยคือคือถ้าน้ำมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ท่วมหัวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการลอกออกในบริเวณพื้นที่ในการกักเก็บน้ำมันก็จะมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างงี้ต้องทำอย่างงี้ยาว เป็นแนวยาวสักเท่าไรคะ กี่เมตรถึงจะพอ กี่สิบเมตร ไอ้ ไอ้ลึกเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะท่วมหัว แต่ว่าความยาวของลำเหมืองแต่ละแห่งเนี่ยค่ะ
ความยาวไม่เท่ากันครับเขาจะแบ่งเขตความรับผิดชอบกันว่าหมู่นี้ใช้ลำน้ำใช้น้ำของลำน้ำนี้ก็จะเกณฑ์กันมาซึ่งตรงนี้ก็ใช้ระยะทางประมาณสัก
อืม ค่ะ
สามถึงสี่ร้อย เมตรอะไรประมาณนี้ครับแต่ตอน
อันนี้ถ้าเราไม่ลอกขึ้น ก็คือวัชพืช
วัชพืชเต็มไปหมดเลยครับทำให้มันก็แคบลงคราวนี้น้ำที่จะเก็บได้มากขึ้นก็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 ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วใช้เวลากี่วันคะไปทำตรงนี้?
จริงๆทำวันเดียวก็เสร็จครับ
อ๋อ เหรอคะอ๋อ
ใช่ครับ
รวม รวมคนเยอะๆ
รวมกันมาแล้วตรงนี้เนี่ยเขาความน่าสนใจอีกอันก็คือว่ามันเป็นหน้าที่ของจะเห็นภาพชาวบ้านที่มาช่วยกันเนี่ยเป็นหน้าที่ของเขานะครับที่เขาต้องมาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ใครที่ไม่มาช่วยต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนของชุมชนตรงนั้นน่ะสามร้อยบาทต่อวัน
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนที่มีนาที่ต้องใช้น้ำตรงนั้นเนี่ยจะมาช่วยกันโดยหน้าที่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราเห็นความสามัคคีของของคนในชุมชนแต่อันหนึ่งที่มีความกังวลก็คือส่วนใหญ่คนที่มาทำอายุเยอะหมดแล้วครับ
ใช่ เพราะคนหนุ่มสาวก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่อะก็ไปทำงานก็เหลือแต่คนแก่เพราะฉะนั้นก็ใช้แรงคนแก่
ใช่ครับ ไปทำงานกันหมด ใช่ ใช้แรงคนแก่ เนี่ยครับก็เลยกังวลว่าในอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงซึ่งอันนี้เราก็คุยกันในทีมว่า
<laughs> ค่ะ
เราอาจจะต้องให้ทางโรงเรียนหรือว่าทางวิทยาลัยเทคนิคอะไรต่างๆที่เป็นวัยแรงงานเนี่ยได้มีส่วนร่วมแล้วก็รู้
อา ใช่ๆ ก็ไปเซ็นเอ็ม โอ ยู ต้องไปเซ็น เอ็มเอ็ม
ใช่
โอ ยู กับเอ่อ
หน่วยงานสถานศึกษาอาชีวะ
อาชีวะ อาชีวะ เพราะพวกนี้เขาจะมีพลังอะ
ใช่ครับ มีพลังมีอุปกรณ์ยังหนุ่มยังแน่นที่มาช่วยได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคุยกันไว้กับทางชุมชนว่าอยากต้องขยายผล
แล้วก็ยังหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับและจริงๆอยากจะพูดไปถึงเรื่องของการเฝ้าระวังอย่างอื่นอีกด้วย
ค่ะ ๆ
มูลนิธิเพื่อนพึ่งพาเราให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีนะครับคือการเราติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติที่ป่าต้นน้ำ
อืม ค่ะ ๆ
ซึ่งองค์ประธานท่านได้ไปทรงเปิดที่จังหวัดน่านเหมือนกันที่หมู่บ้านร้องแงที่เราไปลอกลำเหมืองเนี่ยครับเริ่มจากที่ท่านเสด็จไปทรงเปิดสถานีโทรมาตร
ค่ะ ค่ะ แล้วยังใช้ได้ดีไหม?
ยังใช้ได้ดีครับเราก็ไปตามดูว่าเออไอโทรมาตรที่ท่านเสด็จทรงเปิดเนี่ยโอเคไหมยังดีอยู่ไหมโทรมาตรป่าต้นน้ำ
แล้วมันเคยเตือนบ้างไหม หรือว่าตั้งแต่เอาไปติดแล้วยังไม่เคยน้ำท่วมก็เลยไม่เตือน
เตือนนะครับเพราะว่า
<chuckles>
อันหนึ่งก็คือชุมชนเองเขาต้องดูแลอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
อันที่สองก็คือส่วนกลางที่เป็นคนใช้ข้อมูลต้องดูว่ามันผิดสังเกตไหม
อืม
ถ้ากรณีถ้าเกิดว่ามันมีฝนตกแต่มันไม่มีการแจ้งเตือนเลย แสดงว่ามันเกิดปัญหาที่ตัวสถานีแน่นอน
ค่ะ
ต้องรีบประสานงานกับท้องที่ให้เข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้โทรมาตรเนี่ยที่ตามที่ท่านเห็นในจอเนี่ยนี่ก็เป็นที่ที่เสด็จทรงเปิด
ค่ะ
มันจะบอกเลยว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยตกสะสม เจ็ด ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม วันเป็นอย่างไร
อ๋อ
เตรียมพร้อมที่จะอพยพได้แล้วหรือยัง
ค่ะ
นี่เป็นการป้องกันโดยการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้
ค่ะ อันนี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เหรอคะ?
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วมีจังหวัดไหนอีกคะ นอกจากที่น่าน โทรมาศเนี่ย
โอ้ เราติดสถานีโทรมาตรอัตโนมัติบนป่าต้นน้ำทั่วประเทศ ห้าร้อยสิบ สถานีนะครับ
อ๋อ
คือตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆบนเขาเนี่ยฝนมันตกเหมือนกัน
เยอะ
แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่มีการวัดเลยว่าจริงๆแล้วบนเขามันตกเท่าไหร่
ค่ะ
มาบวกกับน้ำต้นทุนที่อยู่ระหว่างทางเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเพื่อนพึ่งพาก็เลยมองว่าอย่างนั้นควรจะต้องรู้ข้อมูลตั้งแต่ป่าต้นน้ำเลยแหละ
ค่ะ
เราเลยทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทั้งหมด เจ็ด หน่วยงานนะครับไปติดสถานีโทรมาตรบนป่าต้นน้ำ
อืมค่ะ
ซึ่งทั้งกรมอุทยานกรมป่าไม้ก็ให้ความอนุเคราะห์
ค่ะ
รวมทั้งกสทช.แล้วก็พวกโอเปอเรเตอร์ทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พวกนี้ก็เป็นการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการป้องกัน นอกเหนือจากการที่เราลงไปทำลอกลำเหมืองไปทำฝายแล้วเราก็เอาเทคโนโลยีมาบวกด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ปัญหาและอุปสรรคที่เวลาลงพื้นที่คืออะไรคะ?
อืม ก็แต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ที่เจอ เอาส่วนใหญ่ที่เจอ
สมมติสมมติถ้าเกิดว่าไป
ปัญหาซ้ำ
อันนี้คือก่อนการก่อนเกิดอุทกภัยไหมฮะ
ๆใช่ค่ะ
นี่คือการทำความเข้าใจกับชุมชนนี่แหละ บางชุมชนมันมีการถ่ายทอดผู้นำดี
ค่ะ
ถ่ายทอดมาประชาชนเขาให้ความร่วมมือ แต่ในขณะเดียวกันในบางพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย กลับไม่ได้มีการ
ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์หรือไม่ได้มีการถ่ายทอด
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งปัญหาอันหนึ่งคือการที่ประชาชนได้รับการได้รับมากเกินไปจากรัฐ
อืม
บางทีการที่รัฐเอาไปให้มากจนเกินไป จนทำให้บางทีประชาชนในพื้นที่
เวลาเข้าไปปุ๊บ เราจะเอาของแจก จะเอาถุงยังชีพ
อ่ะ
พอเห็นเพื่อนพึ่งพามาก็นึกว่าต้องมารับ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการให้มากเกินไปไม่ได้เป็นสิ่งที่ดี แต่การให้เป็นความเคยชิน
ค่ะ เป็นความเคยชิน ว่าถ้าเพื่อนพึ่งพามาตรงนี้ เดี๋ยวต้องให้รับถุงแล้ว อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะที่จริงๆแล้วไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
เราเพิ่งไปเพื่อจะไปลอกลำเหมืองไปสร้างฝาย
ลำเหมือง ใช่ครับ
ไม่ใช่เที่ยวของถุงยังชีพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ที่ของถุงยังชีพ
ก็เลยผิดหวังไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
<laughs> จริงๆก็ไม่อยากจะแจกมากนะครับ เพราะการแจกถุงก็คือหมายถึงน้ำท่วมเดือดร้อน
ใช่ค่ะค่ะ
เพราะนั้นการทำความเข้าใจกับเขาเรื่องของการเฝ้าระวังจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ การให้ความรู้เนี่ยสำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นต้องส่งเพื่อนพึ่งพาไปทำความเข้าใจไปคุยไปเป็นเหมือนเหมือนเหมือนภาษาวิชาการบอกเวิร์กช็อป
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าคือการที่ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม เพราะไม่งั้นเขาก็จะคิดว่าเพื่อนพึ่งพาคือรับถุงยังชีพอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้จริงๆมันอีกมีภารกิจหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเรามีทีมอาสาปฏิบัติการภัยพิบัติคุณสายสม
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเรา act as เหมือนกู้ภัยเลยอะ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเราได้มีการแข่งขันระดับประเทศนะครับของปภและของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาได้รับรางวัลชนะเลิศ
อา อ๋อ
ถามว่าตรงนี้สำคัญยังไง เวลาก่อนเกิดเหตุเนี่ยเราไปทำแล้ว แต่เวลาเกิดเหตุขึ้นมามันต้องมี Advanced Team ที่ลงไปในพื้นที่
ค่ะ
ทีมนี้เนี่ยลงไปอพยพคน
ค่ะ
ตอนนั้นที่จังหวัดชัยภูมิที่บำเหน็จนำเน็ตบำเหน็จนรงค์โรงพยาบาลบำเหน็จนรงค์เนี่ยทางมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาทีมอาสาปฏิบัติการเป็นทีมแรกในการเข้าไปกู้ภัยไปอพยพผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล
ค่ะ อืม ก็ทีมนี้ก็ถือว่าเข้มแข็งที่ใส่เสื้อยืดสีส้มใช่ไหมคะอันนั้นที่บอกว่าเป็นกรมนหรืออะไรไม่ใช่
เนี่ย เข้มแข็งมาก ใช่ครับใช่ครับ ไม่ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นทีมที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการกู้ชีพมาก่อน
อา ที่เคยมาช่วยแพ็คถุงยาชีพยังชีพ
มีช่วยช่วยช่วยถุงยังชีพด้วยแล้วก็มาแสดงนิทรรศการที่มูลนิธิที่มีเรือมาจอดมีเจ็ตสกี
อา ๆ ๆ ค่ะอา ค่ะ
มีรถตู้อะไรพวกนี้พวกนี้รับการฝึกมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาเราส่งไปอบรมต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เชือก
พวกนี้ได้รับการฝึกมา ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาตอนนั้นน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายก็
ค่ะ
พื้นที่เหมือนกันน้ำมาเร็วแรง
ค่ะ
บางทีต้องใช้เชือกในการอพยพ
ค่ะ
ก็คือเขาได้หลักสูตรจากที่เราส่งไปอบรมนี่แหละเอาไปช่วย
อ๋อ
ชีวิตผู้ประสบอุทกภัย
ค่ะ
เพราะนั้นเราทำครบวงจรครับก่อนที่จะเกิดแล้วระหว่างเกิดแล้วยังมีหลังเกิดเราก็ทำหมดไอการฟื้นฟูเหมืองฝายเนี่ยลำเหมืองหรือว่าการทำฝายจริงๆดูเหมือนเป็นการฟื้นฟู
ดี ค่ะ
แต่มันกลายเป็นการป้องกันและเฝ้าระวังไว้ด้วย
อันนี้เนี่ยเราเป็นคนลงพื้นที่ไป เอ่อ เสาะหา แล้วก็เพื่อจะเสนอความช่วยเหลือไป หรือว่าเขาร้องขอมา
ก็มีสองส่วนครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ทางชุมชนเขาทำอยู่เดิมแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ขอขอเป็นเครือข่ายของมูลนิธิแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทางมูลนิธิมีอะไรจะสนับสนุนบ้างไหมหรือว่าจะมาดูอะไรเงี้ยเราก็ลงไปร่วมด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
กับอีกบางที่ก็ดูว่าเดี๋ยวมีความเสี่ยงก็เราอาจจะติดต่อไปว่าเออตรงนี้เนี่ยเออแต่นั้นจะใช้เวลานานหน่อยเพราะต้องทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่
อืม ค่ะ
กว่าเขาจะยอมรับกว่าเขาจะซื้อไอเดียเราไม่ใช่ว่าเรามาทำแล้วทิ้งนะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยครับมันก็ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกัน
ทำงาน เอ่อ มูลนิธิมานับสิบปีนะคะ คาดหวังอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของชุมชนของสังคมของชาวบ้านในการรับมือกับการเกิดอุทกภัยยังไงคะ
ครับจริงๆเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือการให้ชุมชนเนี่ยเป็นฐานในการจัดการภัยพิบัติ
ค่ะ
เอ่อมันมีศัพท์ทางวิชาการเขาเรียก ซี บี ดี อาร์ เอ็ม คือ Community Based Disaster Risk Management คือการให้ชุมชนเนี่ยเป็นฐานตรงนี้ผมคาดหวังว่าชุมชนเองจะต้อง ตระหนักรู้และสามารถจัดการภัยพิบัติของตัวเองได้ก่อนที่ส่วนกลางจะลงไป
ค่ะ
อันนี้คือความคาดหวังจริงๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ารอแต่จากส่วนกลางไปทุกอย่างช้าไปหมด
แล้วมีสักกี่ชุมชนซึ่งสามารถจะทำได้
ก็มีไม่เยอะมากนะครับแต่ก็มีชุมชนต้นแบบนี่ล่าสุดทางมูลนิธิก็ไปที่จังหวัดน่านเหมือนกันแต่ว่าคนละอำเภอกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ลงไป ร่วมฟังการอบรมของปภไอ้เรื่องชุมชนเป็นฐานนี่แหละครับในประเทศไทยเนี่ยยังมีไม่เยอะนักแต่เรากำลังขยายผลเพื่อสุดท้ายแล้วให้ชุมชนเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
จัดการในทั้งการเฝ้าระวังเวลาเกิดภัยสามารถจัดการตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้
แต่มันเป็นเรื่องยากเลยนะคะเพราะเราต้องเปลี่ยน
ยากจริงๆครับ
attitude ของชาวบ้าน เพราะเขาคิดว่าน้ำท่วมเดี๋ยวก็มีเอ่อเพื่อนพึ่งพา
หน่วยงานมาช่วย
มีราชประชานุเคราะห์สภากาชาดไทย
สภากาชาดราชานุเคราะห์
ของผู้ว่าของในอำเภอ คือเขาเคยรับถุงแต่เราจะมาปรับความกระบวนความคิดว่าเฮ้ยต้องตั้งรับ เราจะหาวิธียังไงทำไงเนี่ยยากพอสมควรนะคะ
ยากครับ มันต้องใช้ความใกล้ชิดกับประชาชน
อืม
แล้วต้องซื้อใจเขาได้
ใช่
คือเขาต้องเข้าไปจนเขาไม่ได้รู้สึกแปลกแยกกับเรา และต้องยอมรับเรา
ผู้นำก็สำคัญผู้นำชุมชนถ้าเขาถ้าเขาไม่ได้มองเห็นถึงความสำคัญเนี่ยมันก็ไม่มีการสื่อสารถ่ายทอด
ผู้นำสำคัญมากครับ ใช่ครับ ในบางพื้นที่ที่เคยไปดูเนี่ย ผู้นำ สี่ generation สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้และ และ สปิริต หรือว่า อ่า ไอ้ความ องค์ความรู้เนี่ยมาถึง สี่ รุ่น ก็ยังมีอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลย
เอ้สมัยก่อนนั้นจำได้ว่าตอนที่พระองค์โสมเสด็จมีผู้ใหญ่จอยที่อ่างทองยังทำอยู่ไหมคะตรงนั้นเขายังเขายังเข้มเข้มเข้มแข็งอยู่
อาใช่ครับ ผู้ใหญ่จอยก็มีทำเป็นศูนย์เรียนรู้ของผู้ใหญ่จอย ใช่ครับ ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ทำ
แล้วเขายังไปเป็นวิทยากรให้กับจังหวัดอื่นๆอยู่ไหมคะ
ยังมีอยู่ครับ แล้วเขาก็ไปเป็นวิทยากรให้กับ เอ่อ โครงการอื่นของทูลกระหม่อมภา พวก
อ๋อ
โครงการกำลังใจอะไรพวกนี้ เกี่ยวกับเรื่องของการ
อ๋อค่ะ
เอ่อ เอามาใช้ เอ่อ น้ำหมักอะไรพวกนี้ พวกนี้เป็นต้นอะนะครับ
ค่ะ
การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
วิถีวิถีชีวิตค่ะอ๋อค่ะก็ก็ยังทำอยู่
ใช่ครับๆก็ยังมีทำอยู่
อันนี้ก็คือตัวอย่างของชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็การบริหารจัดการซึ่งเขาเป็นผู้นำชุมชน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ เป็นผู้นำชุมชน แล้วก็สามารถถ่ายทอด
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ Train the Trainer ได้อีก
ได้อีก
อืมเพราะฉะนั้นตรงนี้มาก
แล้วยังเป็นวิทยากรไปทั่วประเทศเลยไหมเห็นมีเดินสายค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้การคุยถึงงานเพื่อนพึ่งพาก็เป็นเรื่องแปลกนะคะแปลกกว่าทุกทีคือแทนที่เราจะมาพูดเพื่อนพึ่งพาทำอะไรแต่วันนี้มันก้าวหน้าไปแล้วนะคะว่าสามารถที่จะเฝ้าระวังป้องกันรวมทั้งพัฒนาคนในชุมชนว่าทำยังไงที่จะให้เกิดความตระหนักรู้หรือว่าการรับมือที่ทำอย่างมีกระบวนการนะคะที่ที่ถูกต้องมากกว่าการที่จะรอรับถุงยังชีพค่ะสามนาทีสุดท้ายอยากให้ฝากอะไรท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการค่ะ
จริงๆอยากจะฝาก เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของหากท่านใดสนใจนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนมาร่วมบริจาคกับทางมูลนิธิอาสาเพื่อนภัยยามยาก เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่นำมาเนี่ย เราก็นำไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทั้งการเฝ้าระวัง
ค่ะ
การบรรเทาทุกข์ และการฟื้นฟูนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า เอ่อ เงินบริจาคของท่านเนี่ยสามารถนำไปเป็น เอ่อ ออกใบเสร็จแล้วก็ไปลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ถือว่าเป็นการช่วยกันผู้ที่เดือดร้อนน้อยกว่า ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนมากกว่า
ค่ะ
นะครับ เป็นการสร้าง เอ่อ แรงบันดาลใจ และเป็นการสร้างคุณค่าให้กับสังคม
ค่ะแล้วผลิตภัณฑ์ของเพื่อนพึ่งพาเนี่ยยังทำอะไรได้อยู่ไหมตอนนี้เรามีอะไรที่ที่เป็นสินค้าแบบว่าเออ top top สิบที่ยังขายดีเป็นสินค้าขายดีอยู่เช่นอะไรบ้างคะ
ครับ ก็จะมีทั้งสินค้าที่ระลึกของมูลนิธินะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีตับบดเสวยสูตรพระองค์โสม
อ๋อยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่ที่ร้านพาเฟ่นะครับ ที่สำนักงานมูลนิธิ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี เอ่อ มีพาเฟ่ ซึ่งเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูด้านอาชีพ
ค่ะ
ก็มีผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยครับ แล้วเราก็ไปซื้อมา
ค่ะ
ไปอุดหนุนมารวมทั้งไปให้ความรู้เขาในการพัฒนา
ค่ะ
และเราก็ยังมีเรื่องของการพัฒนาธุรกรรมออนไลน์ คือการขายสินค้าของผู้ประ- ผู้ประสบอุทกภัยบนอินเทอร์เน็ต ผ่านแพลตฟอร์ม Shopee
เราขายเฉพาะช่วงงานเพื่อนพึ่งพาหรือว่าขายทั้งปีแล้วยังมีคนสนใจสั่งซื้อ
ขายทั้งปีครับ ขายตลอดเลย ยังมีคนสนใจมาอยู่เรื่อยๆครับ
แล้วเราก็ส่งทางไปรษณีย์อย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ผ่าน Shopee ผ่านอะไรไป บางคนก็ direct มาที่
ค่ะ
เฟซบุ๊กของมูลนิธิเราก็จัดส่งสินค้าไป
ค่ะ ค่ะ แล้ว เอ่อ ที่ ที่ติด Trend ว่าเป็นสินค้าขายดีคืออะไรคะ เสื้อยืด หมวก
ใช่ครับ
หรือว่ากระเป๋าเป้ อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นพวกเสื้อผมว่านะครับเสื้อพวกกระเป๋านะครับแล้วก็พวกเอ่อพวกผ้าทอของชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ขายดีครับ
อะฮะ อืมค่ะ ค่ะ แล้ว เอ่อ ร้านพาเฟ่ค่ะ เคยมาคุยตอนนั้นบอกว่า เอ่อ มีอาหารจัดเป็นชุดอะไรน้ำชาตอนบ่าย
ใช่เป็นเซตขนมหวาน tea set ครับ
แล้วตอนนี้ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะไรบ้างคะ เห็นบอกเคยมีข้าวแช่ แล้วตอนนี้เป็นอะไรคะ
ข้าวแช่จะจบในช่วงเอ่อจบจบไปแล้ว
ไปจบไปแล้วค่ะ
ใช่แต่ว่าเราจะมี tea set ซึ่งเป็นขนมจากวัง
ค่ะ
ขนมจากชุมชนแล้วก็เอาใช้ชาจากโครงการหลวง
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เป็นคอนเซปต์อะไร
นะครับมาจัดเป็นเซต
เคยมี เอ่อ เป็นปิ่นโต อันนั้นจบไปแล้วเหมือนกัน ปิ่นโต
ปิ่นโตนี้ยังใช้อยู่จากเดิมที่เคยเป็นถาดเป็นถ้วยตอนนี้มาเป็นปิ่นโตแต่เดี๋ยวเราอยากให้ติดตามเอ่อกิจกรรมของมูลนิธิเพิ่มมาเรื่อยๆเพราะเรามี
ยังใช้อยู่ค่ะ ค่ะด้วยค่ะ ค่ะ
season
อ๋อค่ะแล้วก็ต้องไปในเว็บไซต์เหรอคะ
นะครับในช่วงแต่ละช่วงก็จะเปลี่ยน
ต้องไปดูในเว็บ
ใช่ครับก็ไปดูในเว็บไซต์หรือว่าติดตามทาง Facebook ของมูลนิธิได้เลย
ค่ะ แล้วร้านพาเฟ่เนี่ยยังเปิดไปกี่โมงถึงกี่โมง วันไหนถึงวันไหน
ต้องต้องแอบบอกว่าจริงๆเราคือเราไม่ได้ทำพาเฟ่มาเพื่อแข่งขายกับแบรนด์ทั่วไปเพราะฉะนั้นเราเปิดในช่วงเวลาราชการเราเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ แต่จริงๆกลายเป็นแหล่งทำรายได้ที่ดี เพราะว่าใครๆก็ไปรอ
ใช่
เอ่อ reserve ที่นั่งจองกันอย่างเงี้ยฮะตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเปิดเสาร์ด้วยอีกวันดีไหมคะ
ใช่ครับก็ยังมีจองกันมาอยู่เยอะเลยนะครับใช่ครับ ก็เดี๋ยวจะต้องไปลองคิดดูครับว่าว่า
<laughs>
ว่ากำลังพลเรามีพอไหม
เพราะว่าบางคนก็ request มาบอกว่าวันธรรมดาเนี่ยเขาต้องทำงานแล้วจะโดดงานไปเพื่อจะไปกินน้ำชาสองสาม
ไปได้ยังไงใช่ครับ
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปกลับก็หมดเวลาแล้วรถติดถ้างั้นเราเกิดเปิดสักวันเสาร์อีกวัน
ครับครับ
แล้วก็ใช้หมุนเวียนเจ้าหน้าที่มาเป็นอะไร โอ ที หรืออะไรก็ได้ แล้วก็ทำเป็นเวรคนที่อยู่เวรวันเสาร์อะไรเงี้ยเป็นไม่ใช่
ครับ เป็นกะเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับครับก็ก็
เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าอยากมีวันเสาร์จังเลยจะได้ไปนั่งทาน
ใช่
ชิลๆไม่ต้องแบบโอ้โหรีบร้อนกลับมาทำงานอีกอะไรเงี้ย
บอกกับใครใครก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เปิดเสาร์อาทิตย์ทำไมวันหยุดก็หยุดอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ใช่
<chuckles> อันเนี้ยครับคือจริงๆเราอย่างที่เรียนไปแต่ว่าไอ้ตรงนี้เราก็มาคุยกันในทีมเหมือนกันนะครับผมว่าในอนาคตอันใกล้เขาก็น่าจะมี
ค่ะ
plan ที่จะขยับขยายเรื่องของเวลาแล้วก็ผลิตภัณฑ์
เพราะว่าเป็นที่เอ่อชื่นชมคนไปแล้วก็ติดใจและอีกอย่างหนึ่งเอ่อคนก็ปลื้มปลาบปลื้มยิ่งเจ้านายประชวรคนก็อยากมีโอกาสที่จะเข้าไปช่วยอะไรนะคะเอ่ออยากจะให้ฝากถึงเอ่อปัญหาอุปสรรคหรือประชาสัมพันธ์ถึงความที่อยากเห็นชาวบ้านชุมชนหรือคนที่ประสบภัยเอ่อสามารถจะปรับวิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอ่ออยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่าอุทกภัยเนี่ยเป็นภัยที่เกิดขึ้นอันดับต้นๆของประเทศไทยและมันไม่มีทางที่จะจะหายไปได้เลยนะครับเพราะว่าวิถีของชีวิตมนุษย์เนี่ยที่เปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เกิดภัยพิบัติตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการเอ่อลดความสูญเสียของอุทกภัยถามว่าไม่มีใครที่เราไม่รู้จักที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักรู้ก่อนและทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในการที่จะลดความสูญเสียจากตรงนั้นได้นะครับในกิจกรรมบางอันที่ท่านสามารถลงไปช่วยทำได้ก็ไปไปทำกันในฐานะอาสาสมัครบางกิจกรรมท่านอาจจะสมทบเงินไปหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องขยะต่างๆที่เกิดทิ้งในแม่น้ำลำคลองอะไรพวกนี้นะครับถ้าท่านสามารถช่วยได้ตรงนั้นมันก็เป็นการลดขยะที่เกิดขึ้นจากจาก เอ่อการใช้ของมนุษย์แล้วก็ไอ้ขยะที่มันไปสะสะสมหรือไปทับถมกันอะไรเงี้ยบางทีมันก็ทำให้เกิดน้ำท่วมได้เหมือนกัน
อืม อย่างในกรุงเทพนี่ตามท่อต่างๆ ท่อระบายน้ำก็จะมีพลาสติกถุงกับโฟมเข้าไปอัดใช่ไหมคะมันก็
ใช่ครับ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 
มันก็มีส่วนทำให้การอุดตันแล้วก็เกิดน้ำท่วม
เนี่ยผมว่าเป็นปัจจัยของมนุษย์ทั้งนั้นนะครับที่สร้างขึ้นทำให้เกิดอุทกภัยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตระหนักรู้และเรามีจิตสำนึกที่ดีเนี่ยผมว่าทุกคนสามารถมีส่วนช่วยได้ที่จะทำให้ภัยต่างๆมันลดน้อยลง
ค่ะ ในปีนี้ค่ะมีคาดหวังว่า วี่แววว่าจะมีประ ประสบอุทกภัยกันในภาคไหน
อ๋อปีนี้เนี่ยฝนเนี่ยจะแล้งน้อยกว่าลงลดลงจากปีก่อนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์และจะมีสภาวะมีภาวะเขาเรียกว่าฝนทิ้งช่วง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าฝนจะเข้าหนัก
เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ ก็จะเบากับน้ำท่วมค่ะ
ก็จะเบาลงแต่ว่าฝนมันจะไปตกหนักอีกทีคือช่วงสิงหาคม
อ๋อค่ะ
นะครับก็เตรียมเฝ้าเฝ้าระวังกันก่อนในช่วงนี้ก็ก็ดูแลอะไรกันให้ดีแล้วก็
จะเป็นภาคเหนือหรืออีสานคะครั้งนี้
จะเป็นเริ่มจากเหนืออีสานเนี่ยครับไล่มาภาคกลางแล้วก็ปลายปีก็จะเป็นภาคใต้
เหนืออีสาน ใต้ก็วนอยู่อย่างนี้
ใช่ครับก็วนอยู่อย่างนี้ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ที่ทำมาตลอดอันไหนที่เป็นงานที่รู้สึกประทับใจที่สุดในบรรดาทั้งหมด
อืม ผมว่างานบรรเทาทุกข์นะเป็นความเป็นเป็นสิ่งที่ประทับใจไม่ได้ไม่ได้เป็นความสุขที่เกิดจากความทุกข์คนอื่นนะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ให้
ค่ะ
เราดำเนินตามทั้งสองพระองค์ที่เราได้เห็นว่าทั้งสองพระองค์นั้นทรงทุ่มเทมากและไม่เคยทรงห่วงพระองค์เองเลยเวลาลงพื้นที่แต่ละครั้ง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นความประทับใจและเป็นความที่รู้สึกว่าเรายังมีแรงและมีกำลังที่สามารถช่วยที่ให้คน ทุกข์เนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำไมถึงเพื่อนพึ่งพายังดำรง reason for being ของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาเพราะว่าการทำงานของเพื่อนพึ่งพามันได้ช่วยผู้ประสบอุทกภัยจริงๆ
ค่ะ
และเราทำแบบครบวงจรครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เกือบ สามสิบ นาทีนะคะ กับคุณฐิติวัฒน์ ว่องวรรณกุลนะคะ กรรมการและผู้จัดการมูลนิธิอาสาเพื่อพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย คงได้เห็นภาพรวมของมูลนิธินะคะ แล้วก็การช่วยเหลือการแก้ปัญหา การตั้งรับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ในในทุกมิติแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องเอ่อลุ้นกันไปว่ามันจะเกิดที่ไหน ภาคไหนเมื่อไหร่หนักเบายังไงนะคะ ก็ ก็เป็นการที่ต้องเอ่อใช้เครื่องโทรมาตรบ้างนะคะกรมอุตุบ้าง แต่ยังไงก็ตามค่ะ ถ้าทุกคนมีความพร้อมแล้วก็มี จิตในการเป็นจิตสาธารณะค่ะ ไม่ว่ามีอะไรก็จะผ่านพ้นไปได้ ต้องเป็นกำลังใจให้คุณฐิติวัฒน์นะคะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่อยู่ช่วยกับผู้คนแล้วก็เพื่อนพึ่งพามาโดยตลอดนะคะท่านผู้ชมคะ
ขอบพระคุณมากครับ ครับ
ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมมาลุ้นนะคะ ว่าแขกรับเชิญจะเป็นใคร จะมาพูดเรื่องอะไร และ ใครคือคนที่ปิดทองหลังพระคนต่อไปของรายการ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ